วันนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกนะคะหลังจากที่เข้ารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีที่จะเดินทางลงพื้นที่ในส่วนของภาคอีสานนะคะก็คือที่ขอนแก่นกาฬสินธุ์และก็มหาสารคามทั้งนี้ทางผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นก็เตรียมความพร้อมที่จะรองรับการลงพื้นที่ของนายกรัฐมนตรีในเช้าวันนี้ค่ะเพื่อติดตามการแก้ไขปัญหาภัยแล้งแล้วก็ยังถือว่าเป็นการเดินทางลงพื้นที่ภาคอีสานครั้งแรกอีกด้วยค่ะโดยนายกำธรถาวรสถิตผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นนะคะก็นำคณะที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ตรวจสอบความพร้อมแล้วก็ปล่อยขบวนคาราวานรถบรรทุกน้ำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีในวันนี้ที่บริเวณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดขอนแก่นก่อนที่นายกรัฐมนตรีนั้นจะเดินทางลงพื้นที่รับฟังแนวทางในการแก้ไขปัญหาภัยแล้งในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็มอบนโยบายในการแก้ไขปัญหาให้กับผู้ว่าราชการจังหวัดทั้ง
ค่ะ
20 จังหวัดทางภาคตะวันออกเฉียงเหนืออีกด้วยนะคะขณะที่จังหวัดขอนแก่นก็เตรียมการพร้อมทุกด้านแล้วนอกจากนี้นายกรัฐมนตรีค่ะก็จะไปตรวจเยี่ยมโครงการอนุรักษ์ฟื้นฟูแหล่งน้ำหนองใหญ่อำเภอกระนวนที่เป็นโครงการแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำด้วยจากนั้นก็จะไปตรวจการบริหารจัดการน้ำเขื่อนลำปาวจังหวัดกาฬสินธุ์แล้วก็ตรวจโครงการน้ำดื่มโรงเรียนการเจาะแหล่งน้ำบาดาลของกรมทรัพยากรน้ำที่อำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามด้วยค่ะ